สวัสดีนักศึกษาทุกคน อาจารย์ชัยบูรณ์ประเดิมรัตนกุล จะมาสอนวิชาเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ Electronics CAD นะครับ วิชาของเราจะเน้นการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการออกแบบและสร้างแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมากมายเลยทีเดียว ก่อนอื่น เรามาดูกันว่าวิชานี้จะเรียนรู้อะไรกันบ้าง เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพรวมและเตรียมตัวได้ถูกต้องนะครับ ภาพรวมรายวิชา เขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ Electronics CAD นะครับ วิชานี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาอาชีพ ช่างไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และคอมพิวเตอร์ สาขาพนักงานประกอบแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหมายความว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันนั้นมีความสำคัญ และเป็นที่ต้องการในอุตสาหกรรมอย่างแท้จริง เมื่อจบรอบวิชานี้แล้ว คุณจะสามารถออกแบบเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ และแผ่นวงจรพิมพ์ หรือ PCB ด้วยคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งสามารถจัดทำแผงวงจรพิมพ์จริงได้เลยครับ หัวข้อหลักที่เราจะเรียนรู้กัน เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นหัวข้อหลักๆ ดังนี้ 1. ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรมเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Electronics CAD ซอฟต์แวร์ หลักการและเทคนิค การใช้งานโปรแกรม เราจะทำความเข้าใจหลักการทำงานของโปรแกรม CAD สำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์ และเรียนรู้เทคนิคการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการออกแบบวงจร ทำไมต้องใช้ CAD เราจะมาดูกันว่าทำไมการออกแบบวงจรด้วยคอมพิวเตอร์ถึงสำคัญ และมีประสิทธิภาพกว่าการทำด้วยมือ 2. การออกแบบและเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ Schematics Design การสร้างวงจรเชิงหลักการ เรียนรู้วิธีการวาดวงจรไฟฟ้าด้วยสัญลักษณ์มาตรฐานบนโปรแกรม CAD ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการออกแบบ การเลือกใช้ส่วนประกอบ ทำความเข้าใจประเภทของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และวิธีการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวงจร เทคนิคการออกแบบ การจัดวางองค์ประกอบ การเชื่อมต่อ การตรวจสอบความถูกต้องของวงจรในระดับเชิงหลักการ 3. การออกแบบและเขียนแบบแผ่นวงจรพิมพ์ PCB Layout Design ข้อกำหนดในการออกแบบ PCB เรียนรู้มาตรฐานและข้อจำกัดต่างๆ ในการออกแบบแผ่นวงจรพิมพ์ เช่น ขนาด รูปร่าง ระยะห่างระหว่างลายวงจร การออกแบบ PCB ชนิดหน้าเดียวและสองหน้า ฝึกปฏิบัติการออกแบบแผ่นวงจรพิมพ์ ทั้งที่มีลายวงจรเพียงด้านเดียวและแบบสองด้าน การจัดวางอุปกรณ์และเดินลายวงจร หรือ routing เรียนรู้วิธีการจัดวางอุปกรณ์บน PCB และการเชื่อมต่อด้วยลายทองแดง เพื่อให้วงจรทำงานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ โปรแกรมสำเร็จรูป เราจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมสำหรับการออกแบบ PCB โดยเฉพาะ 4. การสร้างไลบรารีหรือ Libraries ของอุปกรณ์ สร้างและแก้ไขส่วนประกอบเรียนรู้วิธีการสร้างสัญลักษณ์ หรือ Symbol สำหรับวงจรเชิงหลักการและแพ็กเกจหรือ Footprint สำหรับแผ่นวงจรพิมพ์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เราจะต้องใช้ในการออกแบบ จัดการไลบรารีทำความเข้าใจการจัดเก็บและบริหารจัดการไลบรารีอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ 5. การจัดเตรียมไฟล์สำหรับผลิต หรือ Gerber File Generation Gerber File คืออะไร ทำความเข้าใจถึงความสำคัญของ Gerber File ซึ่งเป็นไฟล์มาตรฐานที่โรงงานใช้ในการผลิตแผ่นวงจรพิมพ์ ขั้นตอนการสร้าง Gerber File ฝึกปฏิบัติการสร้างไฟล์ Gerber ที่ถูกต้องจากโปรแกรม CAD เพื่อส่งต่อให้โรงงานผลิต 6. การจัดทำแผ่นวงจรพิมพ์ PCB Fabrication กระบวนการผลิตแผ่นวงจรพิมพ์ในโรงงาน และความสัมพันธ์กับ Gerber File ที่เราสร้างขึ้น การทำแผ่นวงจรพิมพ์ด้วยตนเองสำหรับผู้สนใจ อาจมีการแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำ PCB แบบง่ายๆ ด้วยตนเอง เพื่อให้เห็นภาพกระบวนการจริง สมรรถนะที่คุณจะได้รับจากรายวิชานี้ เมื่อจบรอบวิชานี้แล้ว คุณจะมีสมรรถนะที่สำคัญดังนี้ 1. ประมวลความรู้ สามารถรวบรวมและทำความเข้าใจหลักการออกแบบและเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์และวงจรพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ 2. ออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ สามารถออกแบบและเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้จริง 3. ออกแบบแผ่นวงจรพิมพ์ สามารถออกแบบและเขียนแบบแผ่นวงจรพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้อย่างมืออาชีพ 4. จัดทำแผ่นวงจรพิมพ์ สามารถดำเนินการจัดทำแผ่นวงจรพิมพ์ได้ เจตคติและจริยธรรม นอกจากทักษะด้านเทคนิคแล้วอาจารย์ยังให้ความสำคัญกับการมีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ความละเอียดรอบคอบในการทำงาน คำนึงถึงความถูกต้องปลอดภัย และการมีจริยธรรมในงานอาชีพ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้อย่างยั่งยืนครับ นี่คือภาพรวมของรายวิชาเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หากใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลย อาจารย์เชื่อว่าวิชานี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเส้นทางอาชีพของทุกคนแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจและสนุกกับการเรียนรู้นะครับ